จ๋ามาแล้วพ่อจ๋ามาแล้วห้ามงอนเมื่อกี้พ่อจ๋าทำอันนั้นให้พ่อจ๋าให้พ่อจ๋าอุ้มไปละ อันหนึ่งอันสองอันสามอันฮืออันฮือเอาอู้อู้ไม่มีแรง
ไม่ยอมแล้ว
โอมออนออนเอาเอาพ่อจ๋าอุ้มพ่อจ๋าอุ้มเอาพ่อจ๋าขอโทษพ่อจ๋าขอโทษไม่แกล้งไม่แกล้งเอาพ่อจ๋าขอโทษโอ้ตบมือตบมือโอเคลูกโอเคโอเค โอเคลูกโซบโอ้คิดถึงคิดถึงลูก โอ้ อืมฝันมาฝันมาพ่อจ๋าเองพ่อจ๋าเอง พ่อจ๋าเองพ่อจ๋าเองอ่ะพ่อจ๋าไปเที่ยวตึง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 โอ้ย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  จริงจริงป้องจริงจริงจริงป้องป้องจริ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 งพอดีลูกสาวเพิ่งกลับจากการผ่าตัดมาด่วนๆเลย ผ่าตัดขยายม่านตาใช่ไหม นะน้องฟื้นตัวไวมาก ก็วันนี้ก็มีการวางยาพี่ คือทุกครั้งเป็นห่วงทุกครั้งเวลาเข้าผ่าตัดเนี่ย เพราะส่วนใหญ่น้องเนี่ยแพ้ยา ลมใช่ไหมที่รัก
ดมดมยา
เนี่ย กลับมาแทนที่จะนอน อืมฟื้นแล้วครับ เล่นกับพ่อจ๋าแล้ว อืมคิดถึงพ่อจ๋าไหม ชบยังชบยัง ชบยัง ชบพ่อจ๋ายัง หืมชบพ่อจ๋ายังชบชบพ่อจ๋าไง ชบพ่อจ๋าไงครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงว่าน้องเป็นไงมั่ง
ให้จำได้
กลับถึงเพชรบุรีแล้วได้ข่าวว่ากรุงเทพฝนตกหนัก
ไม่รู้ตอนออกมาไม่รู้อะ
เมื่อกี้เฮียนัทส่งมา ว่าฝนตกหนักมากน้ำท่วมบ้านเฮียนัท
อืม
แล้วมันก็จะจับปลาน้ำสกปรกมาให้ที่บ้านเรากิน
อืม
มันเป็นห่วงมากเลยนะ
รักเพื่อน
รักแบบนี้มันไม่ต้องรักนะเฮียนัท
<chuckles>
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก ลูกเจ้า อื่นๆยังอื่นอยู่ ลูกเจ้า โอ้คิดถึงคิดถึงที่สุดเลยคิดถึงที่สุดเลยไปหาหมอมาสองวันติดเลยวันนี้น้องน้องผ่าตาเพิ่งกี้เพิ่ง ถอดไอ้ตรงครอบตาออก
อืมอยู่บนที่นอน
อ่าเพิ่งถอดเพิ่งถอดตรงตรงครอบตาออก อืม ทำไมลูก ทำไมลูก แข็งแรงมากเลยโอ้รัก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 ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว คุณหมอเก่งคุณหมอเก่งลูกคุณหมอเก่ง อืมอะไรลูก นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ ถามเข้ามาว่าน้องเป็นไงบ้าง เดี๋ยวก็รอผ่าอีกเมื่อไหร่นะหนู
เอ่อสิบสี่สิงหากับกันยา สอง
สิบสี่สิงหากับกันยา คือเกี่ยวเกี่ยวกับดวงตาเลยใช่ไหม
อันนี้ตาค่ะยังไม่เกี่ยวไอ้ขาเนี่ยหนังยังไม่มาแล้วนี้ก็ถามอีก
ตัวนี้ยังยังไม่ได้ผ่านะพี่จ๋าเพราะว่า
หนัง
ต้องรอหนังเทียมก็เกี่ยวกับดวงตามันไม่ใช่ว่าผ่าทีเดียวแล้วไม่ได้มันจบพี่ไม่น้องไม่จบ
สี่หมอที่ตาตามีสี่หมอนะกระจกแก้วตาเอออะไรน้ำในตาแล้วก็การมองเห็น
นะ สี่หมอเลย
เฉพาะตานะ
คือแบบว่าแค่เฉพาะตาคือสี่หมอพี่ นะ คือ เขาเรียกว่าทุกอย่างต้องพิถีพิถันมาก หลับแล้วหลับแล้ว
มีคนบอกอ้อนอ้อนอ้อน
หลับแล้ว
ยายจ๋าเมื่อกี้ที่ครอบตายตัวเล็กอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่งเพิ่งเพิ่งถอดออกมาสักครู่นี้เอง เนี่ย
แขนเขินเจาะลงไปแล้วเจาะเอาออกถอดเองหมดเลย
ก็ พอฟื้นก็ พอฟื้นก็เป็นแบบนี้
พอพ่อจ๋าเรียกปุ๊บยิ้มหน้าบาน
รักที่ลูก รักที่สุดเลย
มีคนลองอ้อนคุณพ่อมากคุณวาสนาบอกลูกสาวของคุณพ่อ
ใช่ครับพี่คือ คือพ่อจะไม่อะไรกับเขาเลยพ่อจะพ่อพ่อเข้าใจว่า เขาสูญเสียอิสระ บางอย่างที่เขาสมควรได้แต่เขาไม่มีตรงนั้นที่ พ่อถึงแบบ ที่เขาว่าพ่อแม่ประงบประงมลูกผมเข้าใจ ตอนที่เลี้ยงอะไรลูก อะไร ฟ้องพ่อจ๋าทำไม แม่จ๋าดื้อเหรอ แม่จ๋าดื้อไหม
อืม
แต่พอพ่อจ๋าอุ้มก็ไม่มีแล้วฮะซบอย่างเดียว
ก็สอนเขาว่าถ้าพ่ออุ้มต้องซบนะแลกกันพอพออุ้มปุ๊บเขาก็จะซบ
แต่แต่พ่อวางไม่ได้นะ พ่อวางร้องเลยแหละ
มีคนบอกอ๋อน้องป๊อปบอกว่าบุญรักษานะลูกก็เลยบอกว่า ดูดิ
อืมอะไร ทำไมชอบดิมองอะไรอยู่กับพ่อจ๋าตั้งไง อืม
น้องเหมียวถามว่าหนูเหมียวบอกว่าน้องจะมองเห็นไหมคะ
ก็รอปาฏิหาริย์พี่จ๋า นะจ๋าจ๋าครับครับรัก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 
โอ้ยชอบมาก
รักที่สุดเลยคนเก่งของพ่อจ๋ารักที่สุดเลย
คุณชัยพรบอกชัยลำปางบอกสวัสดีกันเก้าคุณปิยวันขอให้น้องหายไวๆ
นะมีแต่ทุกคนเมตตาหนูเห็นไหม หนูก็ห้ามโกรธนะ เข้าใจไหมว่าเวลาบางที
เขาบอกอยากเห็นกิมจิบอกว่าลองวางทีเดี๋ยวเป็นไง ว่าอ้อนพ่อจ๋าติดขนาดนั้นไหม เชื่อคุณกิมจิได้นะ อยากกินกิมจิ แล้วเดี๋ยวดูนะพ่อต้องปล่อยมือมึนมึนมึน
มึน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 ยาว อ่ะพ่อจ๋าไปนะเอาไง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดีดดีดขาเขาแล้ว
ไม่ดีด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้เอาละ มาแล้วค่ะ
ไม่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 ขยี้ตาลูก ไม่ขยี้ตานะน้องเพิ่งน้องเพิ่ง เออเมายาสลบอยู่พี่เพราะว่าน้องน้องเพิ่ง
เมาปะ เออเมานี่ไง
เมาปะลูก ไอ้ลูกเจ้า
อืม
เอ้ยวันนี้ไม่ไม่ร้องวันนี้แปลกวันนี้ไม่ร้อง
มึนยา
ไม่ร้องเอ้ยไม่ร้อง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนคุณพัชชาไม่เห็นเลย
ไม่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 ขยี้ตาไม่ขยี้ตานะหนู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 มึงพามาเฮ้ยไม่ดื้อพ่อจ๋าด้วยปกติวางไม่ได้นะ
อืม
โอ้เขารู้แล้วเขารู้ว่าเพราะ เขารู้แล้วโอ้ เป็นไงลูกเป็นไง ไม่อุ้มนะ ยังยังอื่นๆอยู่พี่จ๋า
<laughs>
ยังอื่นๆอยู่นะยังอื่นๆอยู่
ยิ้มหวานเลยค่ะ
ลูกเจ้าไอ้ลูกเจ้า
<laughs>
ยังอื่นๆไม่ขยี้ตานะคะ
ไม่ยี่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 
ไม่ยีตาไม่ยีตา ไม่ยีไม่ยีนะ
ดูรอยที่ข้อมือดีกว่าไหนเดี๋ยวแม่ดูแม่ดูตรงไหน อันไหนเจาะไหนกะเอ้ยไม่เก็บนะแม่ดูจะไม่เก็บนะ พ่อ อ่ะอันนี้กาเลยแบบมาฝากเลยค่ะอันไหนอะอันไหนก้าไหนกะอันนี้หน่อไม้ใหม่กะ อันนี้กาอะตะมุยตะมุยเกี่ยวเลย <laughs> จองเลยอึดมาก
อ่ะเขาอยากอุ้มเขาอยากอุ้ม หนึ่ง สอง สามอ่ะฮืออ่ะมือหลับโอ้ลูกโอ้
เจ็บแขนอยู่มั้งพ่อทุกทีเขาคือเดี๋ยวนี้เจ็บแขนอยู่มั้ง
เจ็บครับ เจ็บครับยังอื่น เอา
N G W E
ยังอื่นพี่
Happy birthday to you Happy birthday to you คุณน้ำตาลสุขเวอลิขอบคุณค่ะ
โอเคเหมือนแค่นี้แหละ
อ้อน โอเคค่ะน้องกลับมา
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวพ่อจ๋าด้วย
อ้อน ลูกสาวฉลานแก้วมณีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ